วัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาฝึกท่องสุดคูณกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องฝึกคูณพร้อมกันเลยค่ะสูตรคูณแม่ 2. 2> สองสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สูตรคูณแม่สาม

11 11 11 2 22 2 1 1 3 3 3 11 4 44 11 5 55 11 6 6 6 1 1 7 7 7ส1 8 80, 8 88 1 9 9 9 1 11 0เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132

จะมีผลคูณเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันเช่นแม่2ผลคูณก็จะเพิ่มทีละ2แม่3ผลคูณก็จะเพิ่มทีละ3แบบนี้นี่เองถ้านักเรียนเข้าใจแล้วอย่าลืมฝึกท่องสุดคูณกันทุกวันนะคะ